สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีนะครับในการ แบ่งวงกลมนะครับออกเป็น 5 ส่วนนะครับ ที่เราจะใช้เป็นแบบในการแบ่ง ขวดน้ำพลาสติกนะครับ ที่เราจะใช้ทำกังหันลมนะครับ อุปกรณ์ก็มีวงเวียนนะครับ ให้เราใช้วงเวียนนะครับ วาดเส้น รูปวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับขนาดไหนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ จะตีเส้น แนวนอนนะครับ ผ่าน รูปวงกลมที่เราวาดไว้นะครับ เพื่อจะใช้วงกลมในการหา เส้นจุดตัด ทางแนวตั้งนะครับ ก็กางวงเวียนให้ มี ความยาวนะครับ มากกว่าวงกลมนะครับ ขึ้นไปหาจุดตัดนะครับ ด้านบนและด้านล่าง ครับจากนั้นลากเส้นนะครับ แนวตั้งนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับกางวงเวียนนะครับให้เท่ากับ เส้นรัศมีนะครับ เพื่อหาจุดตัด ตามภาพนะครับ2จุด ข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ครับใช้ไม้บรรทัดนะครับ ทาบระหว่าง2จุดบนล่างนะครับ เพื่อหา จุดกึ่งกลางนะครับ ที่เส้นแนวนอน ที่เราจะใช้ในการวัดระยะ เพื่อ หาระยะในการ แบ่งนะครับ วงกลมต่อไป นะครับ ก็กางวงเวียนนะครับ จากจุดที่เรามาร์กไว้เมื่อสักครู่นะครับ ขึ้นไป จุดด้านบนวงกลมนะครับ ตรงเส้นแนวตั้งนะครับ ลากวงเวียนนะครับ จากจุด ด้านบนวงกลมนะครับ ให้มา เป็นจุดตัดนะครับ ที่เส้นแนวนอนเป็นเส้นที่2นะครับ จากนั้นก็กางวงเวียนนะครับ จากจุดด้านบนนะครับ ของเส้นแนวตั้งนะครับ มาหาจุดที่เราวัดระยะ แนวนอนจุดที่2ตัวนี้เราจะได้จุดตัดนะครับ จุดแรกนะครับ ของการแบ่ง วงกลมออกเป็น5ส่วน ตัวนี้จะได้เป็นจุดที่1เราก็ใช้วงเวียนขนาดนี้นะครับ วัดต่อไปอีก นะครับ หาจุดที่2นะครับ ตรงนี้ใช้ความยาวเท่ากับจุดแรกนะครับ วงเวียนไม่ต้องขยับนะครับ ได้จุดที่2คือด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นจุดที่3แล้วก็หาจุดที่4จุดที่5นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วนะครับ ทั้ง 5 จุดนะครับ ก็จะเป็นเส้น ที่เราจะใช้แบ่งวงกลมออกเป็น 5 ส่วนเท่าๆกันนะครับ โดยใช้ วงเวียน ก็ตีเส้นได้เลยนะครับ ครับเมื่อตีเส้นแล้วนะครับ เราก็ อาจจะสามารถนะครับแบ่งวงกลมออกเป็น 5 ส่วนนะครับ เท่าๆกันนะครับ โดยใช้เครื่องมือคือ วงเวียนนะครับ สำหรับวิธีนี้ก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการความเที่ยงตรง เพียงแต่ว่า อาจจะแบ่งนะครับ หาวิธีแบ่ง ขวดน้ำพลาสติกนะครับ ที่เราจะ นำมาทำกังหันลมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงหวังว่านะฮะคงมีประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ อยากจะประดิษฐ์นะครับ ของเหลือใช้ภายในบ้านนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ